สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ <coughs> ขอโทษครับ โอเค ตัวทางมีแล้ว นักเวทไม่มี เราเลือกนักเวทเลย ดูดีจังเลย เลือกตัวนี้ดีไหม เลือกตัวนี้ดีกว่าไม่ค่อยได้เล่นนะ <coughs> ขอโทษครับ เอ้ย คือผมมองอ่ะ แล้วเราเล่นสองมือไม่ได้อะ มันเลยบอกได้เลยว่าตัวอย่างตัวไอ้ตัวดาบ ไอ้ตัวที่สี่นับจาก ทางซ้ายนะ เป็นตัวที่สี่ ไอ้ตัวที่ ปล่อยดอกไม้ไปแล้วพุ่ง พุ่งไปทางเขาสามทีเนี่ย คือมันเล่นดีนะ แต่ผมเล่นไม่ได้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สวัสดีครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราก็ไปตรงกลางนะครับ
Shall we enter a covenant?
เพราะว่าตรงกลาง นี่
You will be forever.
เป็นของนักเวท อุ้ย
First blood! Nothing can stop me!
ขอสักตัว ขอสักตัว โอเค
Shall we enter a covenant?
ถ้าผมเล่นเป็นตัวแทงอ่ะ มันจะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
An enemy has been defeated.
อ้าว ถ้าอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นแล้ว
My turn.
Double kill!
เล่นอย่างนี้
An enemy has been defeated.
เอ้า โอเค เราเลือกอันนี้ แล้วก็ต่อไปเราเลือกเวทนะครับ เลือกอันนี้ก่อนนะ ห้าร้อย มันจะ
My loyal subjects,
เก็บตั้งเร็ว
heed my call! Light the way for me!
An ally has been defeated. Ultimate! You have defeated an enemy! Double kill!
My turn.
เอานี่ครับมาตาย เล่นให้เป็นทั้งคู่เลย เออ ไม่เป็นไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นก็ตาย ชนะสาย
The shackles of destiny have been broken.
อย่าง ทีมที่แบบเล่นเป็นๆผมคิดว่า
An enemy has been defeated.
น่าจะเป็นนะ คือเกือบจะแพ้แล้ว
An enemy has been defeated.
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
Double kill!
เขาไปยิงไปอย่าง
An enemy has
นั้น
Shall we enter a covenant?
been defeated.
ยิงได้สองที
You will be mine forever.
Ultimate!
เราจะต้องเก็บเวล
My turn. My loyal subjects, heed my call!
Onslaught!
Don't move!
Ultimate!
วิ่งมาตาย
Onslaught!
วิ่งมาตาย
Your team has destroyed a tower.
วิ่งมาตาย แล้วต่อไปเราจะเลือกอันนี้นะครับ
Double Kill.
เราเลือกถึงขั้นสามเลยอ่ะ ไม่กล้าเข้ามาแล้ว ไม่กล้าเข้ามาแล้ว เรารอ อ่าท่านไปบอทนะครับ
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
ตัวตัวนักเวทอ่ะ เก็บตัวนี้ได้นะครับ
Bloodbath. Onslaught.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
Shut down.
Nothing can stop me.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
How about something different?
An enemy has been defeated. Onslaught.
พอถ้าระเบิดเสาที่สองได้เนี่ย มันจะเดินช้านะครับ
Dominating. Double kill.
เราต้องเก็บท่าท่าหลังๆหัวใจไว้ฆ่าคนอย่างเดียวนะ
Down.
Shall we enter a covenant?
ต่อไปผมก็เลือกอันนี้
Mine forever.
Your team has destroyed a tower.
อ่าอ้าว เหมือนจะเก่ง เหมือนจะเก่ง เก่ง เก่งอ่ะ เก่งนะกะ
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
You get lost.
<coughs> เก่งนะกะ
Dominating.
เก่งนะกะ
Bloodbath.
ปล่อยอะมึน เบอเบอปล่อยแล้วเบอ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Dominating.
เล่นแล้วเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็เสร็จแล้วดิ
You get lost.
<coughs> ยอมไหมวะ ยอมแล้วมั้ง
My turn.
Legendary. Legendary.
Get lost.
Fall for me! Nice assist! An enemy has been defeated. Legendary!
ตีเข้าไปเลยจะได้ จบ
Your team has destroyed a tower.
สงสารเขาด้วย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Legendary! Double kill!
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง
Eight.
ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ